สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/2 ในวิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องประโยคสื่อสาร หรือประโยคเพื่อการสื่อสารกับคุณครูพรจันทร์ ปรุงปลื้มค่ะ ประโยคเพื่อการสื่อสาร หากนักเรียนเคยเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นักเรียนก็พอจะทราบว่าประโยคเพื่อการสื่อสารนั้นมีอยู่ 6 ชนิด ชนิดแรกเราเรียกว่าประโยคบอกเล่า ประโยคชนิดที่ 2 ประโยคปฏิเสธ ชนิดที่ 3 ประโยคคำถาม ชนิดที่ 4 ประโยคขอร้อง ชนิดที่ 5 ประโยคคำสั่ง และชนิดที่ 6 ประโยคแสดงความต้องการค่ะ คราวนี้เรามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าประโยคคืออะไร พอจะจำได้ไหมคะ ประโยคคือคำหรือกลุ่มคำที่นำมาเรียบเรียงแล้วได้ใจความสมบูรณ์ว่าใครหรือสิ่งใดทำกริยาอาการอย่างไร หากไม่สมบูรณ์เราจะไม่ถือว่าเป็นประโยค แต่จะเป็นวลีนะคะ หรือกลุ่มคำค่ะ ส่วนประกอบของประโยคนะคะจำไว้เลยค่ะนักเรียน ประโยคทุกชนิดจะประกอบไปด้วย2ส่วนก็คือภาคประธานและภาคแสดง เอ๊ะ ภาคประธานคือใคร ภาคประธานประกอบด้วยประธานของประโยค หรือผู้กระทำหรือผู้แสดงอาการ ซึ่งจะเป็นคำนามหรือคำสรรพนามเท่านั้นนะคะ ส่วนภาคแสดงของประโยคจะประกอบด้วยกริยาและกรรม โดยกริยาเป็นส่วนที่แสดงอาการค่ะ แสดงอาการหรือการกระทำของประธานของประโยคนะคะ ส่วนกรรมนั้นเป็นผู้ถูกกระทำค่ะนักเรียนคะ เราลองมาทบทวนกันก่อนนะคะว่าคำที่คุณครูหรือข้อความที่คุณครูให้มานี้ เป็นประโยคหรือไม่นะคะดูข้อความแรก นาฬิกาปลุกเรือนกลม เขาวิ่งเร็ว คุณครูซื้อหนังสือ คุณยายทอผ้า สุนัขตัวใหญ่ กระทะใบใหญ่ น้ารีดชุดผ้าไหม แม่ทำอาหาร นักเรียนพอจะแยกได้ไหมคะว่า ข้อความใดเป็นประโยค ข้อความใดเป็นกลุ่มคำหรือวลีเรามาเฉลยพร้อมๆกันเลยค่ะ นาฬิกาปลุกเรือนกลมนะคะ เป็นวลีค่ะ ไม่ใช่ประโยค เพราะอะไรคะ เพราะว่าข้อความนี้มีแต่ภาคประธานนะคะ นาฬิกาปลุกเป็นชื่อคำนามเรือนกลมมาขยายนะคะ ไม่มีภาคแสดง เขาวิ่งเร็วเป็นประโยคค่ะ เขาเป็นประธานเป็นภาคประธานซึ่งเป็นคำสรรพนาม วิ่งเป็นคำกริยา และเร็วมาขยายคำกริยาค่ะ คุณครูซื้อหนังสือ คุณครูเป็นคำนาม เป็นประธานของประโยคค่ะ ซื้อหนังสือเป็นภาคแสดง โดยซื้อเป็นคำกริยา ส่วนหนังสือเป็นกรรม นักเรียนจำไหมนะคะ กรรมของประโยคจะต้องเป็นคำนาม หรือคำสรรพนามเท่านั้นค่ะ คุณยายทอผ้า ข้อนี้เป็นประโยคค่ะ คุณยายเป็นภาคประธาน ทอผ้าเป็นภาคแสดงค่ะ สุนัขตัวใหญ่ ข้อนี้เป็นวลีนะคะ เป็นวลีหรือกลุ่มคำ เพราะอะไรคะ มีแต่ภาคประธานก็คือสุนัขตัวใหญ่ค่ะ ตัวใหญ่นั้นมาขยายประธานนะคะ กระทะใบใหญ่ ข้อนี้ก็เป็นวลีหรือกลุ่มคำค่ะ ไม่ได้เป็นประโยคนะคะเด็กๆ เพราะว่ามีแต่ภาคประธานเท่านั้น น้ารีดชุดผ้าไหม ข้อนี้เป็นประโยคค่ะ เพราะว่ามีส่วนประกอบครบเลยทั้งภาคประธานและภาคแสดงค่ะ โดยภาคประธานก็คือน้า ส่วนภาคแสดงก็คือรีดชุดผ้าไหม รีดเป็นคำกริยานะคะ ชุดผ้าไหมเป็นกรรมค่ะ ต่อไปแม่ทำอาหาร ข้อนี้เป็นประโยคค่ะ เนื่องจากมีส่วนประกอบครบทั้งภาคประธานและภาคแสดงค่ะ แม่เป็นประธานของประโยคอยู่ในภาคประธาน ทำอาหารเป็นภาคแสดงนะคะ ทำเป็นคำกริยา ส่วนอาหารนั้นเป็นกรรมของประโยคค่ะ จากตรงนี้คิดว่านักเรียนพอจะแยกข้อความได้แล้วนะคะว่าข้อความใดเป็นประโยค ข้อความใดเป็นวลีนะคะ ต่อไปเรามาอ่านและสังเกตประโยคต่อไปนี้ค่ะ มาดูนะคะ มีภาคประธานกับภาคแสดงใช่ไหมคะ คุณครูก็บอกแล้วว่าประโยคจะประกอบไปด้วยสองส่วนก็คือภาคประธานและภาคแสดง ภาคประธานเราจะมี ประธานของประโยคเราจะใช้คำนามหรือคำสรรพนามเท่านั้น ส่วนภาคแสดงนั้นเป็นคำกริยานะคะมาดูประโยคแรกค่ะ พ่อหัวเราะ พ่อเป็นคำนามนะคะ หัวเราะเป็นคำกริยา แทน วิ่ง แทนเป็นคำนามเป็นชื่อนะคะ แสดงก็คือกำลังแสดงก็คือกำลังวิ่งใช่ไหมคะแทนวิ่งต่อไปเขาร้องไห้เขาเป็นภาคประธานซึ่งเป็นคำสรรพนามค่ะร้องไห้เป็นภาคแสดงซึ่งเป็นคำกริยาประโยคข้างต้นนี้เราเรียกว่าประโยคสามัญที่ประกอบไปด้วยภาคประธานและภาคแสดงโดยประธานของประโยคอาจจะเป็นคำนามหรือคำสรรพนามก็ได้แต่นักเรียนลองสังเกตคำกริยาในประโยคนะคะว่าคำกริยาที่นำมาใช้จะเป็นอกรรมกริยาก็คือกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมมารองรับค่ะ ต่อไปค่ะดูสังเกตต่อนะคะก็ประโยคนี้ก็ยังมีสององค์ประกอบเหมือนกันก็คือภาคประธานและภาคแสดงภาคประธานเหมือนเดิมค่ะจะเป็นคำนามหรือคำสรรพนามแต่ภาคแสดงนะคะตอนนี้จะมีคำกริยาแล้วก็จะมีกรรมของประโยคซึ่งจะเป็นคำนามหรือคำสรรพนามซึ่งมาเป็นกรรมของประโยคนะคะ พ่ออ่านหนังสือพ่อเป็นประธาน อ่านแสดงกริยาเป็นคำกริยาหนังสือเป็นกรรมซึ่งเป็นคำนามค่ะ แม่ดูฉันแม่เป็นประธานของประโยคนะคะเป็นคำนาม ดูเป็นคำกริยาฉันเป็นกรรมค่ะแต่เป็นกรรมซึ่งเป็นคำที่เราเรียกว่าคำสรรพนามต่อไปเขาเล่นลูกข่างเขาเป็นประธานของประโยคซึ่งเป็นคำสรรพนาม เล่นเป็นคำกริยาลูกข่างเป็นกรรมซึ่งเป็นคำนามค่ะ ประโยคข้างต้นนี้เราก็เรียกว่าประโยคสามัญเช่นกันค่ะซึ่งมีภาคแสดงซึ่งเป็นคำนามหรือคำสรรพนามตามหลังคำกริยาบางคำซึ่งได้แก่ อ่านดูเล่นนะคะสังเกตนะคะว่าอ่านดูเล่นต้องเป็นคำเหล่านี้เราเรียกว่าสกรรมกริยาก็คือเป็นกริยาที่ต้องมีกรรมมารองรับ ต่อไปนะคะดูตัวอย่างต่อไปนะคะก็เป็นประโยคที่มีภาคประธานและภาคแสดงเหมือนเดิมแต่ภาคประธานจะมีส่วนขยายแล้วซึ่งส่วนขยายนั้นจะอาจจะมาขยายคำนามหรือขยายคำสรรพนามก็ได้ส่วนภาคแสดงก็มีส่วนมาขยายคำกริยานะคะประโยคนี้จะไม่มีกรรมนะคะ มาดูประโยคแรกที่คุณครูให้ตัวอย่างมาค่ะพ่อของฉันหัวเราะเสียงดังพ่อเป็นภาคประธานซึ่งเป็นคำนามของฉันมาขยายนะคะพ่อของใครเป็นของฉันนะคะมาขยายคำนามกริยาก็คือหัวเราะ ส่วนขยายก็คือเสียงดัง ในประโยคนี้หากเราตัดคำขยายก็คือพ่อหัวเราะใช่ไหมคะดังนั้นเรามาขยายพ่อของใครคะของฉันหัวเราะเป็นยังไงหัวเราะเสียงดังต่อไปนกสีเหลืองบินเร็วประโยคนี้หากเราตัดส่วนขยายออกก็จะเป็นนกบินนะคะก็ถือว่าเป็นประโยคที่สมบูรณ์เนื่องจากมีภาคประธานและภาคแสดงแต่เราเอาส่วนขยายมาเพื่อให้ประโยคนั้นได้ใจความชัดเจนมากยิ่งขึ้นดังนั้นสีเหลืองก็จึงมาขยายภาคประธานก็คือขยายนกนกสีเหลืองนกสีขาว นกสีดำนะคะบินบินเป็นยังไงบินเร็วบินช้าบินสูงนะคะต่อไปเธอคนนั้นตกใจมากเธอจำได้ไหมคะเธอเป็นคำสรรพนามเป็นประธานของประโยคคนนั้น มาขยายเธอตกใจ มากมาขยายตกใจนะคะข้อนี้หากตัดส่วนขยายออกก็จะเป็นเธอตกใจใช่ไหมคะ ประโยคสามัญที่คุณครูยกตัวอย่างให้นี้มีโครงสร้างที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นก็คือมีส่วนขยายคำนามหรือคำสรรพนามรวมถึงมีส่วนขยายคำกริยาเพิ่มเข้ามาอีกซึ่ง คำกริยาที่มาขยายตรงนี้นะคะจะเป็นคำกริยาซึ่งเราเรียกว่าอกรรมกริยาก็คือกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมมารองรับค่ะ ต่อไปนะคะดูตัวอย่างต่อไปค่ะ ก็จะมีภาคประธานต่อไปภาคแสดงภาคแสดงต่อไปก็จะมี กรรมด้วยแล้วก็มีส่วนมาขยายคำกริยาด้วยนะคะดูประโยคแรกเขาเล่นลูกข่างใช่ไหมคะตรงนี้ก็เป็นประโยคแล้วเป็นประโยคที่สมบูรณ์แล้วมีประธานมีภาคแสดงก็คือประธานกริยากรรมแต่สนุกมาก มาขยายคำกริยาเล่นอย่างไรเล่นสนุกมากต่อไปนะคะ พ่ออ่านหนังสืออย่างตั้งใจนักเรียนสังเกตคำว่าอย่างตั้งใจไหมคะนี่เป็นส่วนมาขยายขยายอะไรคะขยายการอ่านนะคะอ่านอย่างไรอ่านอย่างตั้งใจหรืออ่านอย่างไม่ตั้งใจนะคะแม่ดูแลฉันแม่เป็นประธานของประโยคเป็นคำนามกริยาก็คือดูแลฉันเป็นคำสรรพนามซึ่งเป็นกรรมของประโยคแม่ดูแลฉันด้วยความรักนะคะมาขยายการดูแลดูแลอย่างไรดูแลด้วยความรัก ประโยคสามัญที่คุณครูยกตัวอย่างข้างต้นนี้ส่วนขยายคำกริยาบางคำอาจอยู่หลังคำนามค่ะหรืออาจอยู่หลังคำสรรพนามก็ได้นะคะแต่ จะตามหลังคำกริยาก็ได้นะคะนักเรียนสามารถสังเกต ความหมายหรือรูปประโยคก็จะทำได้ทราบว่าคำส่วนขยายนั้นมาขยายอะไรนะคะตรงนี้ฝึกอ่านฝึกคิดฝึกวิเคราะห์บ่อยๆแล้วนักเรียนก็จะเก่งขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะ ประโยคเพื่อการสื่อสาร ก็คือเป็นประโยคเพื่อสื่อ ให้ทราบว่า เรารู้สึกอย่างไร รู้สึกนึกคิด เป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งประโยคเพื่อการสื่อสารสามารถแบ่งตามเจตนาได้เป็น 6 ชนิด เหมือนที่คุณครูได้เกริ่นมาหน้านี้แล้วนะคะ มีอะไรบ้าง ประโยคบอกเล่าจำได้ไหมคะ ประโยคปฏิเสธ ประโยคคำถาม ประโยคคำสั่ง ประโยคแสดงความต้องการ ประโยคขอร้อง ซึ่งประโยคแต่ละชนิดเราก็จะมีข้อสังเกตที่จะทำให้เราสามารถแยกแยะชนิดของประโยคได้ มาทบทวน อีกครั้งหนึ่งนะคะมาดูประโยคบอกเล่าค่ะ ประโยคบอกเล่าเราใช้บอกเล่าเรื่องราวต่างๆให้ผู้อื่นได้รับรู้ เช่น วัยรุ่นคนหนึ่งกำลังสูบบุหรี่ ป้าแจ่มเล่านิทานให้พวกเราฟัง ตุ๊กแกซ่อนอยู่หลังตู้กับข้าว เป็นยังไงคะ นักเรียนลองนึกประโยคบอกเล่าของตัวเองมาสิคะ มีอะไรบ้างนอกเหนือจากที่คุณครูยกตัวอย่างแล้ว ประโยคชนิดที่2ก็คือประโยคปฏิเสธ ประโยคปฏิเสธนี้ใช้บอกว่าเรื่องราวนั้นๆไม่ใช่ ไม่ต้องการ ไม่จริงนะคะ ซึ่งมักจะมีคำว่าไม่ ไม่ใช่ ไม่ได้อยู่ในประโยค เช่น ฉันไม่ใช่คนขี้ขลาด หนูนาไม่ชอบกินทุเรียน พ่อไม่ได้ไปทุ่งนา นะคะ ก็เหมือนกับว่าเราเอาประโยคบอกเล่านั้นมาปฏิเสธโดยใช้คำว่าไม่ ไม่ใช่ หรือไม่ได้นะคะ แต่ สำหรับคำว่าไม่ในประโยคก็ใช่ว่าจะเป็นประโยคปฏิเสธทุกประโยคนะคะ นักเรียนจะต้องดูความหมายของประโยค ให้ชัดเจนให้ถูกต้องอีกครั้งนะคะ ประโยคชนิดที่3ก็คือประโยคคำถามค่ะ ประโยคคำถามเราจะใช้ถามผู้อื่นเมื่อต้องการคำตอบ มักจะมีคำว่าใคร อะไร ที่ไหน ทำไมอยู่ในประโยค เช่น ลุงมาจากที่ไหน ต้องการคำตอบใช่ไหมคะ มาจากภูเก็ต มาจากกระบี่ มาจากกรุงเทพ มาจากต่างประเทศ ใครรู้จักดอกชบาบ้าง ต้องการคำตอบ ครูแมวรู้จักดอกชบา น้องแทนรู้จักดอกชบา น้องขิมรู้จักดอกชบา เธอมาจากบ้านตั้งแต่เมื่อไร ฉันมาจากบ้านตั้งแต่ตอน6โมงเช้า 7โมงเช้า ตั้งแต่เมื่อวาน ตั้งแต่เมื่อตอนกลางคืน ใช่ไหมคะ นี่คือจะมีคำตอบให้ในประโยคคำถามนั้น ต่อไปนะคะ มีบางประโยคที่มีคำใช้ถามแต่ไม่ได้เป็นคำถามเพราะไม่ได้ต้องการคำตอบใดๆเพียงพูดโดยไม่เฉพาะเจาะจงใครหรืออะไรนะคะข้อสังเกตเช่นใครๆก็รักเขาทั้งนั้น ตรงนี้ไม่ใช่ประโยคคำถามนะคะแต่จะเป็นประโยคบอกเล่าค่ะ เธอจะไปไหนก็ไปเถอะต้องการคำตอบไหมคะไม่ค่ะเหมือนกับพูดขึ้นมาลอยๆตรงนี้ก็จะเป็นประโยคบอกเล่า ฉันนอนที่ไหนก็ได้ทั้งนั้นนักเรียนอาจจะบอกว่าเอามีคำว่าที่ไหนน่าจะเป็นประโยคคำถามไม่ใช่ค่ะเพราะว่าประโยคนี้ไม่ต้องการคำตอบค่ะ เป็นเพียงการบอกเล่าว่าฉันนอนที่ไหนก็ได้ใช่ไหมคะนี่คือประโยคบอกเล่า มีข้อสังเกตแล้วนักเรียนต้องสังเกตให้ดีนะคะบางครั้งข้อสอบชอบเอาตรงนี้แหละค่ะมาหลอกลูกนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อลูกเรียนรู้แล้วอย่าให้เขาหลอกเราได้นะคะ ต่อไปค่ะประโยคชนิดที่4ก็คือประโยคคำสั่งประโยคคำสั่งนี้เราใช้สั่งให้ผู้อื่นกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งหรือห้ามไม่ให้กระทำเช่นห้ามนักเรียนเดินลัดสนามนะคะ อย่าแกล้งเพื่อนจงเติมคำในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปค่ะประโยคชนิดที่5ก็คือประโยคขอร้องประโยคขอร้องเราใช้ขอร้องให้ผู้อื่นกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งมักจะมีคำว่าโปรดกรุณาช่วยอยู่ในประโยคขอร้องกับคำสั่งจะแตกต่างกันตรงไหนคะคำสั่งหากสั่งแล้วนักเรียนจะต้องปฏิบัติตามหากเมื่อใดที่นักเรียนไม่ปฏิบัติตามถือว่าผิดคำสั่งผิดนะคะแต่ประโยคขอร้องเบาๆมาจากประโยคคำสั่งนิดนึงเขาบอกเขาขอร้องแต่ผู้ฟังอาจจะทำตามหรือไม่ทำตามก็ได้นะคะเช่นกรุณาปิดประตูเบาๆนักเรียนอาจจะไม่ทำตามอาจจะปิดดังปั้งเลยก็ได้นะคะ สมใจช่วยหยิบดินสอให้ฉันทีสมใจอาจจะไม่หยิบให้ก็ได้ ต่อไปโปรดรักษาความสะอาดทิ้งขยะเต็มไปหมดเลยเพราะนักเรียนถือว่าเป็นประโยคขอร้องไม่ใช่เป็นประโยคคำสั่งแต่ถ้าเป็นประโยคคำสั่งเช่น อย่าปิดประตูเบาๆนั่นคือสั่งให้ปิดแรงเลยใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะประโยคชนิดที่6เราเรียกว่าประโยคแสดงความต้องการค่ะ ประโยคแสดงความต้องการนะคะเราใช้บอกความต้องการของตนเองให้ผู้อื่นรับรู้มักจะมีคำว่าอยากต้องการประสงค์อยู่ในประโยคด้วยเช่นส้มโออยากไปเที่ยวทะเล ดิฉันประสงค์ที่จะลาออก ผมต้องการโทรศัพท์เครื่องใหม่ คุณครูอยากเจอนักเรียนแล้วค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือเป็นประโยคแสดงความต้องการ ซึ่งหากเราไม่สังเกตมันก็จะคล้ายๆกับประโยคบอกเล่า เพราะฉะนั้นมีคำให้เราสังเกตก็คือคำว่า อยาก ต้องการ ประสงค์อยู่ในประโยคนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาทำแบบฝึกหัดด้วยกันดีกว่านะคะ ประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธ ประโยคคำถาม ประโยคขอร้อง ประโยคคำสั่ง หรือประโยคแสดงความต้องการค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ ประโยคในข้อใดมีลักษณะต่างไปจากข้ออื่น 1. คุณชื่ออะไร 2. คุณมาทำอะไรที่นี่ 3. ใครจะไปก็ตามมา 4. แม่พาเอื้อยกับอ้อยไปหาใคร นักเรียนว่าข้อไหนคะที่มีลักษณะต่างไปจากข้ออื่น เรามาดูเฉลยค่ะ ข้อ 3 ใช่ไหมคะ ใครจะไปก็ตามมา ข้อ 1 ข้อ 2 และข้อ 4 นั้นเป็นประโยคคำถามค่ะ ส่วนข้อ 3 มีคำใช้ถามแต่ไม่ได้เป็นคำถาม เพราะไม่ได้ต้องการคำตอบใดๆ เพียงพูดโดยไม่เฉพาะเจาะจงว่าใครหรืออะไรนะคะ ต่อไปค่ะ ภาระงานของเราในวันนี้ ทักษะภาษานะคะ หน้า 93 ถึง 95 ข้อ 1 ถึงข้อ 4 ค่ะ แล้วก็ใบงานเรื่องประโยคเพื่อการสื่อสารค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะแนบไปให้นะคะ และอย่าลืมทำแบบทดสอบออนไลน์ เรื่องประโยคเพื่อการสื่อสารด้วยนะคะ หากทำแล้วไม่มั่นใจนักเรียนกลับมาย้อนดูคลิปอีกครั้งหนึ่ง หรือเปิดหนังสือเรียนศึกษาในหนังสือเรียนภาษาพาทีของเราก็ได้นะคะ ก็ให้นักเรียนทุกคนทำแบบฝึกหัดทำแบบทดสอบได้คะแนนเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ